ก็กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ PeeLove IceLand วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาสอนวิธี ทำให้ PUBG MOBILE LITE เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ หรือว่า FPP อะไรเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็น เป็นอันนี้นะ เป็นลิงก์ของชาวต่างชาตินะครับ เพื่อนคุณหน่องส่งมาให้ผมอีกที ผมเลยเอามารีวิวในเวอร์ชั่นภาษาไทยครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะสนใจนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยเข้าไปใน YouTube ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ชื่อคลิปก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ นี่ครับ รายละเอียดนะครับ ก็จะมี การบอกวิธีทำอะไรต่างๆเลย แล้วก็ นี่ครับ มันมีคำว่า Media File ก็ไปที่ Media File เลยนะครับ ก็มันจะให้ดาวน์โหลดนะ เออ นี่ครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม แต่ผมโหลดไว้แล้วนะครับ โอเคครับ ไปดูการ ทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเคครับ ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จกันแล้วใช่ไหม เราก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ นี่นะ มันอยู่ใน เอส ดี card นะครับ ซึ่ง วิธีทำนะครับ ก็คือ เรานะครับ นี่ครับ ต้องขยายหรือว่าแตกไฟล์นั่นเอง โอเค แตกไปเลย นี่ครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ พอได้ อันนี้มาแล้วนะครับ เราก็ นี่ครับ คัดลอกไอ้ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ออกจากตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่คำว่า Android นะครับ แล้วก็ไปที่ Data โอเค แล้วก็เลื่อนลงไปครับ ไปที่คำว่า com dot tencent ig lite นี่นะครับ ก็คือ PUBG Mobile Lite นะ ส่วนใครมี PUBG Mobile ก็อันนี้นะครับ com dot tencent ig นะครับ ก็คือ PUBG Mobile นั่นเอง แต่นี้เราอันนี้นะ เนี่ยอัน เนี่ยเนี่ยไอ้ที่มีคำว่าไลเนี่ย กดเข้าไปครับ โอเคครับ ส่วน ส่วน ที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีสองอันใช่ไหม เราก็ไปอันที่สองนี่ครับ ไฟล์นี้นะ ผมก็ไม่รู้นะว่าทุกเครื่องมันเหมือนกันหมดหรือเปล่า แต่อันนี้เครื่องของผมมันทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปคำว่า ยู อี โฟร์ Game ครับ ยู อี โฟร์ Game นี่ครับ อันนี้มีอันเดียวครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็คำว่า Shadow อันที่สองนี่นะครับ ในข้างบน Engine ไม่ต้องเข้ามันครับ นี่ครับ กดเข้าไปคำว่า Save นะครับ โอเคครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดวางครับ ทำซ้ำนะครับ เราก็กดนี่ไปเลย ผสานนะครับ โอเคครับ สำหรับอันนี้ก็คือการ การทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือแบบว่าเราทำได้แล้วนะครับ โอเคครับผม พอหลังจากทำได้แล้วใช่ปะครับ เราไปดูกันในตัวเกมกันเลย let's go let's go งั้นผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในเกมก่อนนะครับ โอเคครับผมเจอกันในเกม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราทำไอโหมด เอฟ พี พี หรือว่าโหมด First Person นะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ เราไปที่การตั้งค่าครับ เราจะสังเกตได้นะครับ สังเกตจากการควบคุมนะครับ นี่ครับ มันจะให้ตั้งค่าใหม่นะ เห็นเพื่อนบอก โอเค ไม่บันทึก โอเคนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรตั้งอีก โอเคนะครับ แป๊บนึงนะครับ อันไหนว่า อ่า ลองดูนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปทดสอบในตัวเกมกันเลย Let's go โหมดซอมบี้เนี่ย ไม่รู้ได้ป่ะ ลองดู โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป ไหนดูซิว่าได้หรือเปล่า นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ เนี่ยไอ้ตรงที่เราเปลี่ยนชุดเซตหนึ่งเซตสอง ดับเบิลยู พี อะไรเนี่ย โอเคครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปถึงพื้นก่อน แล้วผมจะปรับให้ดูนะครับ โอเคครับผม จะขอตัดคลิปแป๊บนะครับ เพื่อไม่ให้การที่คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ลงไหนวะ ลงนี่แหละ แค่มาทดสอบนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสังเกตมุมล่างนะครับ นี่ครับ เอฟ พี พี นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ทำตามผมเลยนะครับ และมันอยู่ที่เครื่องด้วยนะครับว่าเครื่องของคุณจะทำเหมือนเครื่องของผมหรือเปล่า โอเคครับ ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดู เดี๋ยวกดให้ดูแบบหนึ่ง ขอลองก่อน ลองก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ฟุบนี่ครับ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ First person ครับ โอเคครับ ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีที่เปลี่ยนสโคปด้วยนะครับ ใช่วะไม่ใช่ โอเค First person ก็พอใจแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand ก็มารีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกระทืบบอทก่อน น็อกครับ ไปไหนจะไปไหน โอ้โหกวนตีนนะวิ่งไปวิ่งมาปิดประตูเฮ้ยมันไปเอาเคียวครับ เรียบร้อยครับบอทหมดตี้ครับตี้บอทครับ โอเคครับผม ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe หรือถูกใจให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เออ ส่วนใครสนใจอยากจะเล่นกับผมก็แอดมาได้ตามนี้นะ นี่เลย พี่เลิฟ พี จี หนึ่งสองแปดสามนะครับ โอเคครับผม และขอบคุณคุณหน่องด้วยนะครับผมที่แนะนำมา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปตัวต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ bye จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย